แบรนด์ edifier เนี่ยผมเชื่อได้ว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับเขาเป็นแบรนด์เครื่องเสียงที่เรียกได้ว่าราคาไม่ได้สูงจนเกินไป แต่ว่าได้คุณภาพเรียกว่าจัดเต็มอย่างส่วนตัวผมก็มีใช้ตัว S530D ที่เป็นลำโพงตั้งโต๊ะอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทาง edifier ได้ออกตัวหูฟัง True Wireless ใหม่นะครับ เป็นตัว edifier neobuds Pro เป็นหูฟังที่มีการระดมเงินทุนเนี่ยในการพัฒนาในการผลิตนะครับมากถึง 18 ล้านบาท ผมบอกได้เลย ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเบสแบบจัดเต็ม นี่คือหูฟังที่ตอบโจทย์ในด้านของเสียงเบสอย่างแท้จริงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ExtremeIT นะครับเจอผมเหมือนเดิมนบ ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้ผมมีหูฟัง edifier นะครับเป็นหูฟัง True Wireless ที่เรียกว่าออกมาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขามาพร้อมกับเวอร์ชั่นที่เป็นตัว neobuds Pro นะครับเป็นหูฟัง True Wireless ที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับในปี 2021 มากๆ แล้วผมก็กล้าพูดได้เลยนะครับว่ามันเป็นหูฟังที่ผมถูกใจอยู่หนึ่งตัว ซึ่งถ้าสมมติใครเคยดูผมรีวิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวหูฟัง gaming หรือว่าหูฟัง True Wireless อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะรู้สึกชอบหูฟังตัวนั้นๆ ถ้าเสียงเบสมันดีมากๆ หรือว่าเสียงเบสกระหึ่มเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมีเบสค่อนข้างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพงตั้งโต๊ะก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวหูฟังก็ดีนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัวหูฟัง True Wireless แต่ character ของเสียงที่คนชอบแต่ละคนเนี่ยผมก็ต้องพูดตามตรงว่ามีชอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติใครที่แบบชื่นชอบในเรื่องของเสียงเบสตัวนี้ถือว่าเป็นหูฟัง True Wireless อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับตัวหูฟัง edifier ตัวนี้นะครับเขาให้คุณสมบัติหลาย ๆ อย่างมาในราคาเพียงแค่ 3,990 บาท ราคาไม่แพง คุณสมบัติมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าสมมติเราดูกันที่หน้ากล่องก่อนเลยเนี่ย มีโลโก้ตัวนี้เราก็เริ่มมั่นใจได้แล้วนะครับว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยไม่เป็น 2 รองใครอย่างแน่นอน เพราะว่าเขามีตัว High Res Audio Wireless เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเขาการันตีเรื่องของตัวคุณภาพเสียงแบบ High Res Audio เลยนะครับผม แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะบอกว่า True Wireless Stereo Earbud นะครับผม แล้วก็ with Active Noise Cancelling นะครับ หมายความว่าเขามาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ และผมกล้าพูดได้เลยว่า นี่มันน้องๆแบรนด์แบบตัว S เลยก็ว่าได้นะครับ คือระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ย ถ้าสมมติเราเปิดโหมดแบบตัดเสียงรบกวนสูงสุดใช่ไหมเนี่ยทีมงานผมเมื่อกี้เขาเรียกให้ผมคุยด้วยอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ยินเลยนะ คือเขาตัดเสียงแบบวูบไปอยู่อีกหนึ่งโลกเลย ระบบตัดเสียงอันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าดีโคตรๆถ้าใครยังไม่เคยใช้หูฟังที่มีระบบ ANC นะครับผมบอกได้เลยว่าลองจับตัวนี้สักหนึ่งครั้งแล้วคุณจะแบบเฮ้ยระบบนี้มันตัดเสียงได้อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ คือมันตัดเสียงได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ ด้านบนตัวนี้นะครับก็จะมีเขียนฟังก์ชันเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Hybrid ANC นะครับที่ผมบอกไว้นะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมในส่วนของตัวภาคเสียงของเขานะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัว driver ลำโพงตัวนี้นะครับเขาใช้ของทาง Knowledge นะครับผมซึ่งเขาเป็นยี่ห้อชั้นนำอันดับต้นๆของโลกเลยที่ผลิตพวกตัว driver ตัว sound ของตัวลำโพงนั่นเองนะครับตัวนี้ได้เลือกเอามาใช้ในตัวหูฟัง edifier แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับเขาบอกว่าไมโครโฟนของเขาเนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนรอบด้านได้นะฮะซึ่งตัวไมโครโฟนผมขอไม่พูดเยอะ ไว้เดี๋ยวไปรอฟังเสียงจริงๆเอาดีกว่าว่าเสียงจริงเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ Ambient Sound Mode สามารถปรับแต่งเรื่องของ Ambient ได้ต่างๆ ตามของเราหรือว่าในส่วนของตัว Equalizer อะไรพวกนั้นเนี่ยสามารถปรับเซตได้นะครับผม Quick Charge ครับแล้วก็ใช้งานได้ 24 ชั่วโมง พร้อมกับตัว Anti Bacteria นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวใช้งานได้ 24 ชั่วโมง ผมบอกก่อนนะครับว่าการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยเขาจะใช้งานได้ 6 ชั่วโมงด้วยกันสำหรับตัวหูฟัง คือถอดออกมาเสียบเนี่ยใช้งานได้ 6 ชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติคุณเปิดโหมด noise cancelling นะครับเขาจะใช้งานได้เพียงแค่ 5 ชั่วโมง ถามว่า 5 ชั่วโมงเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปไหมผมมองว่าก็น่าจะพออยู่นะ เพราะว่าถ้าเราดูหนังเรื่องนึงก็ 2-3 ชั่วโมง ใช้งานเพียงพอ แล้วก็สามารถเสียบชาร์จได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าสมมติคุณอยากจะใช้งานต่อนะครับ ก็นำกลับมาเสียบเข้าไปที่ตัวเคสตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จต่อเพิ่มได้เรื่อยๆ ก็โดยรวมทั้งหมดเนี่ย 6 ชั่วโมง บวกกับ 18 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ก็ใช้งานได้แบบทั้งวันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวตลับตัวนี้ก็ค่อนข้างมาแบบเป็นขอบมนๆเก็บค่อนข้างง่าย แต่อันนี้ผมแอบรู้สึกว่ามันหนาไปนิดนึงนะครับ คือจริงๆ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรพกให้มันดูตุงมาก ตัวเนี้ยมันจะมีความหนาค่อนข้างหนาระดับหนึ่งจริงๆก็น่าจะทำให้บางกว่านี้อีกหน่อยแล้วเป็นวงรีจะดีกว่านะครับ ตัวฝาด้านในครับ จะมีการเก็บตัวหูฟังนะครับ ตัวหูฟังเขาจะออกแบบมาเป็นแบบมีติ่ง มีไส้ติ่งออกมานะครับ ตัวนี้เนี่ยไส้ติ่งของเขามีเหตุผลครับ คือตัวไมโครโฟนเขาจะอยู่ตรงปลายตรงนี้นะครับ ทั้ง 2 ด้านเลย จะมีไมโครโฟนทั้ง 2 ด้านนะครับนี่ เพื่อที่จะให้รับเสียงการพูดได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือในเรื่องของจุกเสียงตัวนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นไซส์ขนาดพอดีกับตัวหูผมแล้วนะครับ ตัวจุกเสียงของเขาเขาให้มาเป็นแบบสีนีโอเลยครับ 1 2 3 4 5 6 รวมที่ติดในหูฟังด้วยเป็น 7 คู่นะครับ อันนี้เริ่มแรกเลยนะครับทาง edifier เขาเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าควรที่จะต้องวัดไซส์ของตัวหูของเราให้ดีก่อนนะครับว่าควรที่ต้องใช้ไซส์หูขนาดไหน ผมแนะนำให้ลองมันทุกจุกเลยครับ มันไม่มีวิธีการวัดแค่ลองเสียบ แล้วก็เปลี่ยนลองเสียบเปลี่ยนลองเสียบเปลี่ยนคุณรู้สึกว่าตัวนี้แน่นไหมถ้าแน่นก็ใช้งานตัวนี้ แต่ถ้าไม่แน่นหรือว่าใหญ่เกินไปหลวมเกินไปก็ปรับขนาดให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวจุกตัวนี้ทำไมเขาถึงให้มาถึงขนาด 7 ไซส์ด้วยกัน เขาไม่ได้เป็นห่วงในเรื่องของความกระชับ ไม่ได้เป็นห่วงในเรื่องของการหลุดนะครับ อันนั้นเป็นผลพลอยได้มากกว่า สิ่งหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ จุกตัวพวกนี้เนี่ยมันต้องใส่แล้วให้อุดพอดีรูหูทั้งหมด ไม่ให้มีอากาศเล็ดลอดนะครับ ไม่ให้มีเรียกว่าช่องว่างระหว่างตัวใบหูกับในส่วนของตัวดอกลำโพงตัวนี้ เนื่องจากว่า เขาต้องการให้มิติเสียงทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะเสียงเบส ถ้าสมมุติคุณใส่เล็กไป มันมีรูอากาศออกเข้าได้เนี่ย มันจะทำให้เสียงเบส drop หายไปค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าสมมติคุณใส่ได้พอดีกับรูหูนะครับ มันจะทำให้ตัวเสียงเบสเนี่ยออกมากระชับและก็แน่นมากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเขาเป็นความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆนะครับที่เขามีให้มาหลากหลายขนาดมากๆนะครับ ตัวตลับชาร์จนะครับไม่ได้มีอะไรฟังก์ชันอะไรเยอะแยะก็แบ่งข้างซ้ายข้างขวาเป็นแม่เหล็กนะครับที่มีการยึดเกาะค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับคว่ำไม่หลุด เขย่าถามว่าเขย่าแรงๆหลุดไหมหลุดนะครับ อันนี้ก็หลุดหล่นได้เลย ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าตัวฝานะครับหลุดหล่นไปแล้วข้างหนึ่งไม่เป็นไร ตัวฝานะครับ นี่ครับ ถ้าสมมุติเราจับเขย่าอย่างนี้นะครับ ฝาจะมีแม่เหล็กที่ค่อนข้างแน่นพอสมควร คือจะพูดง่ายๆว่าตัวฝาเนี่ยเขาจะไม่เปิดง่ายนะ เปิดได้ค่อนข้างยากเล็กน้อย แต่ว่าเขามีรูในส่วนของตรงนี้ก็สามารถง้างเปิดได้นะครับ แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วเนี่ย ตัวแม่เหล็กเขาไม่ได้เหนียวแข็งขนาดที่แบบว่าสะบัดได้เลยนะครับ แบบไม่หลุดตัวนี้จะมีอาการหลุดเล็กน้อยดังนั้นเวลาเราหยิบเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับ โดยหูฟังตัวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าทาง edifier เนี่ยเขาออกแบบมาให้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ หรือว่าจะออกกำลังกายก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เขารองรับมาตรฐานการกันน้ำแบบ IP54 นะครับก็สามารถกันน้ำได้แบบสบายๆนะครับ หรือว่าในเรื่องของ gaming นะครับ ตัวนี้เขาจะเชื่อมต่อแบบบลูทูธ 5.0 สามารถเปิดโหมด gaming ได้นะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าพอเปิดโหมด gaming ปุ๊บเนี่ยอาการ delay มันจะไม่มีเลยนะครับ เรียกว่าไร้ delay หรือว่าถ้าให้พูดตรงๆยังไงยังไงมันก็มี delay แหละ แต่นิดเดียวแบบเราสัมผัสไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดี แต่การเปิดแบบ game mode พร้อม noise cancelling เนี่ยก็จะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้น้อยลงนั่นเองนะครับ ก็มีเรียกว่ามีข้อดีก็มีข้อเสียเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงนอกจากตัว Hi-Res ตัวนี้นะที่เขามีการันตีมาให้เขาจะมีในเรื่องของวงจรตัวที่เป็นตัว DSP นะครับพร้อมกับตัวภาคขยายเสียงแบบ BIM นะทำให้เสียงเนี่ยที่เรียกว่าดังกระชับมากๆ ก็สำหรับหูฟังตัวนี้นะซึ่งถ้าให้ผมพูดตามตรงเนี่ยเรื่องของเสียงเนี่ยผมเรียกว่าไร้ที่ติเลยดีกว่า ใครที่ชื่นชอบเบสแบบนุ่มๆ แน่น ๆ ตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็เขายังรองรับในเรื่องของระบบตัวโค้ช LHDC นะครับ เรียกว่าเป็นโค้ดระบบเสียงแบบ High Res เป็นระบบเสียงที่เรียกได้ว่าให้ความละเอียดมากถึง 95 กิโลเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่น่าใช้งานมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบในเรื่องของระบบเสียงก่อนดีกว่าว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ผมลองทดสอบกับการเล่นเกมนะครับ กับเกม Free Fire เนี่ย เอาจริงๆ ผมพูดตรงๆเลยคือมันเป็นแบบ หูฟังที่เกิดมา เพื่อเสียงเบสโดยเฉพาะนะครับ เสียงเบสเสียงเพลงอะไรต่างๆ คือหนักแน่นมากสำหรับตัวนี้ผมไม่ได้พูดเกินจริงเลย อันนี้อยากจะให้ไปลองหาลองฟังดูนะครับ คือเสียงเบสเสียงอะไรต่างๆทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงให้เพื่อนๆลองฟังดูแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไร มันอาจจะอัดได้ไม่ชัดมากสักเท่าไหร่เดี๋ยวลองฟังดูกันครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบในเรื่องของเสียงหูฟังตัวนี้กันดีกว่า มีทั้งแอปพลิเคชันมีทั้งในเรื่องของเสียงที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปลองฟังเพลงนะครับ ให้ดูตัวแอปพลิเคชันก่อนละกัน ตัวนี้จะเป็นแอป edifier neobuds Pro นะครับผมก็สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้จะดูแบตเตอรี่ของหูฟังด้านซ้ายกับด้านขวาได้นะครับ ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยแต่ละข้างจะเหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเรื่องของระบบโหมดตัดเสียง ถ้าสมมุติเราต้องการแบบใช้งานทั่วไปต้องการเดินนอกบ้านเพื่อให้เพื่อนๆ สามารถฟังคนอื่นที่เขาพูดได้ก็ปรับเป็น normal mode นะครับผมหรือว่าจะปรับเป็น ambient sound ก็สามารถปรับได้นะอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ หรือถ้าใครบอกว่าต้องการความเป็นส่วนตัว อาจจะไม่ต้องเปิดเพลงฟังก็ได้ อยากจะอ่านหนังสือต้องการความเงียบ แค่ใส่หูฟังแล้วเปิดเป็น high noise cancelling นะครับผมบอกได้เลยว่าวูบเลยครับ วูบไปอยู่อีกหนึ่งโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือแบบจะไม่ได้ยินอะไรเลย คือแบบเสียงรบกวนนี่คือหายไปเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับจะเป็นการปรับโทนของเสียง Sound Tuning นะครับ ก็ปรับ Classic Dynamic นะครับ หรือว่าจะ Custom Tune อันนี้เราก็สามารถตั้งค่าเองก็ได้นะครับ Custom Tune ก็สามารถเข้าไปปรับในเรื่องของ Equalizer ตัว Frequency ต่างๆ ค่าต่างๆ ค่าเสียงอะไรต่างๆ สามารถปรับได้ หรือว่าจะเพิ่มหลายโหมดก็สามารถเซตได้นะครับในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ จริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันจริงๆ มันจะอยู่ด้านบนตรงนี้ตั้งค่านะ ก็เป็นแท็บ Setting นะครับ ดูในเรื่องของวิธีการใช้งาน เช่น Double Tap จะให้เป็นการเล่นเพลง หรือว่าการเป็นเลือกโหมด เรื่อง Next Track อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับได้ Double Tap ซ้ายขวานะครับ หรือว่า Triple Tap นะครับ หรือว่าปรับหูฟังข้างซ้าย ปรับหูฟังข้างขวา สามารถเซตการตั้งค่าเองได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ Disconnect Bluetooth หรือว่าการเชื่อมต่อซ่อมใหม่ Factory Reset นะครับ ปิด Product หรือว่าตั้งค่าความ Sensitive นะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าความ Sensitive ของตัวหูฟังตัวนี้ได้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานค่อนข้างง่าย ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะมาก เดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงกันดูครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการทดสอบเจ้าหูฟัง edifier ตัวนี้นะครับ ซึ่งถามผมว่าชอบแค่ไหนหรอ อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมชอบน่าจะเป็นในเรื่องของโทนเสียงนะครับที่มันได้เสียงเบสค่อนข้างกระหึ่มแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยผมใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับก็เชื่อมต่อค่อนข้างง่ายแค่เปิดฝาปุ๊บดึงหูฟังออกมาเนี่ยมันทำการ connect แบบอัตโนมัติ อันนี้ก็คือมีการ connect ครั้งแรกไปแล้วนะครับส่วนของการ connect ครั้งแรกผมก็ลองใช้ค่อนข้างรวดเร็วประทับใจนะครับเพราะผมเคยเจอปัญหาหูฟังบางตัวหยิบออกมาไม่ connect สักทีต้องเข้าแอปนู่นนี่นั้นยุ่งยากแต่ตัวนี้คือไร้ในเรื่องของปัญหาการ connect เลย แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียงจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เสียงมันได้ดีขนาดนี้ที่แบบผมแอบชมเลยนะ เพราะว่าเขามีในส่วนของตัว driver ที่มาเป็นแบบ 2 ตัวนะครับเขาจะมีตัว driver ที่เป็นแบบ dynamic ที่ให้เสียงเบสแล้วก็เสียงกลางค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว driver อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว balance นะครับก็จะให้โทนเสียงที่เรียกว่าใสเคลียร์แล้วก็แหลมมากกว่านะก็อันนี้เป็นการผสมผสานตัว driver ระหว่าง 2 ตัวทำให้ออกมาเป็นตัว edifier neobuds Pro ตัวนี้นั่นเองนะครับ ราคา 3,990 บาทนะครับ ก็ลองไปหาสั่งซื้อกันดูนะสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ